สูญเสียแล้วหนอความหวัง ทุกอย่างอ้างว้างลำเค็ญ น้ำตานองนา เมื่อแก้วตาข้าอย่างเลือดเย็น
สบายดีเด้
น้องมีความจำเป็น
อพ่อแม่พี่น้อง
บ่เห็นน้ำใจคนจน
มากันอีกแล้วนี่
หมุนโทรศัพท์จับขึ้นมาโทร เป็นเสียงสำเนียงฮัลโหล ฮัลโหลโทรหาหน้ามน ขอเพียงเท่านั้นหากมีมานเข้ามาคอย
ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมทักทายกันเด้อ
โทร ไปน้องก็บ่สน หน้ามนทำได้
ระยะเวลาต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับรายการ หรรษาราตรี ออกอากาศจากวิทยุกระจายเสียงแขวงสะหวันนะเขตในระบบ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ ออกอากาศเริ่มตั้งแต่เวลา สามโมงหา สิบเอ็ดโมง ดำเนินรายการโดย โฆษกเสียงหาวบ่าวกวยบรู บุนชู เพ็ดโนนไช นับแต่เวลานี้เป็นต้นไป เชิญรับฟังได้เลย
คนบ่ออกจากบ้าน บ่เห็นด้านแดนไกล คนบ่ไปหาเฮียนบ่หนมีความรู้ เหมือนกบอยู่ในสางทางทะเลบ่เคยผ่าน เห็นแต่น้ำสางน้อย ว่าไกลกว้างกว่าทะเล ว่าไกลกว้างกว่าทะเลท่านเอ่ย สุขสวัสดีท่านผู้ฟังลุงแม่ป้าแม่ค้าชาวขายที่กำลังติดตามรับฟังในขณะนี้อันยิมสู้พร้อมด้วยทีมงานขอกล่าวคำว่าบัญชวนเยนะประไดที่อายุประเสริฐก็อือทุกทุกกวย มื้อนี้มาพบมาพ้อกับอาญีบุนชูตั้งแต่ สามโมงหาสิบเอ็ดโมง ระหว่างวันจันทร์และวันอังคารนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อที่สองแล้วสำหรับอาทิตย์นี้เออ มาทุกมื้อทุกมื้อสำหรับสองมื้อต่ออาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งออกอากาศจากวิทยุกระจายเสียง แขวงสะหวันนะเขตในระบบ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดเจ็ด เมกะเฮิรตซ์เนาะพี่น้องเนาะ เอามาทมิตรพ่อทำอิดอยากแนะนำมือแนะนำยามเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อวันคานแฮมสิบสามค่ำเนาะเดือนห้าปีเถาะพศสองห้าหกห้า เนาะ กงกับวันที่สิบแปดเดือนสี่ ปีสองพันยี่สิบสาม เออมื้อนี้เป็นมื้อที่สองของอาทิตย์ที่มาเยี่ยมยามทำข่าว <laughs> มาเอาเสียงลำเสียงเพลงมาเอาสิ่งดีๆมีประโยชน์มาฝากมาต้อนให้มีนักแฟนเพลงแฟนรายการแต่ละหม่องแต่ละบ่อนได้รับฟังพี่น้องเอ้ย ผู้ใด อยากฟังเพลงใดอยากฟังลำใดก็อย่าลืมติดต่อพัวพันหายิมสู่ได้กับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ทั้งศูนย์ เก้าเก้าสี่สองสี่แปดหนึ่งเจ็ดพี่น้องเอ้ยหอกมูลหอกยามกับมาโลดเด้อพี่น้องเอ้ยเออนำเอาเสียงเพลงนำเอาเสียงลำเอาสิ่งดีๆมาฝากมาต้อนให้มีนักแฟนเพลงแฟนรายการแต่ละหม่องแต่ละบ่อนได้รับฟังเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้ามีนักแฟนเพลงแฟนรายการบ่ได้โทรขอ หรือว่าบ่ได้แม่นขอทางอ่า Facebook ไลฟ์ในปัจจุบันนี้อันนี้มันสู้กับบ่ฮู้ ว่าอยากฟังเพลงใดอยากฟังลำใดจึงสิถึกเอิกถึกใจ เออ ถ้าว่าขออันนี้มันสู้จะเปิดให้ตามอ่ามีนักแฟนเพลงแฟนรายการห้องขอนะพี่น้องเนาะ เอาตัวตมิตรโมทมิตรสินนำผู้ใหญ่ใจดีผู้ประทำหลักของรายการนั่นก็คืออาหารเสริมเพื่อสุขภาพสุดยอดสมุนไพรเจเหิบคือเก่าคือเดิมนี่แล้วถ้าหากท่านไหน มีปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นต้นแม่นปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวตาเป็นนุ่งเวียนแจ้งหน้ามืดตามัวเป็นตาฟางเป็นริดสีดวงทวารเป็นหอบเป็นหืดเป็นตันทรงความดันเบาหวานโบ เออบางคู่บางคนนั่นเป็นโรคกระเพาะอายุมันสูโอ้ยปวดหลายฝ่าหลายปีกับบ่ช่วงบ่เศร้าอยู่นี่นี่แล้วในแต่ละมื้อเออ บางคู่บางคนน่ะมึนซาไปตามตีนตามมือแต่ละมือ ต้องบีบต้องนวดต้องคั้นกว่าสิลุกได้กว่าสิย่างได้เออเป็นลิสดวงทวารบ่จังซี่กินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับนอนบ่แซ่บนอนบ่แจบนอนบ่อิ่มเนาะคืออายิบุสูเว้าคู่มื้อคู่มื้อมื้อนี้ก็เอามาเว้าอีกเพราะว่าย่านมีนักแฟนเพลงแฟนรายการ บ่จื้อลืมของกินบ่กินมันก็เน่าพี่น้องเอ้ยของเก่าบ่เล่ามันก็ลืมเป็นตอนอายิบุสูนี่โลด คันบ่เว้าบ่ย้ำก็ลืมไว้ไว <laughs> เนาะ ถ้าว่าเป็นแบบนั้นก็อย่าลืมอาหารเสริมเพื่อสุขภาพสุดยอดสมุนไพรเจเหิบเออสามารถซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายของห้างซับบิดิช็อปแต่ละสาขาหรือว่าอยากไปซื้ออยู่ศูนย์ใหญ่อยู่บริษัทใหญ่ก็ไปซื้อได้นี่ใกล้ๆยิมชูนี่แล้วเนาะทางสามแยกโคลงกงนครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตของพวกเขานี่แล้วเออไปบ่ฮอดจอดบ่ถือโทรศัพท์หาเพิ่นก่อนก็ได้กับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าสี่สี่ หนึ่งเก้าหกสี่และศูนย์ นย์ เก้า เก้า แปด ห้า สาม แปด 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 นะพี่น้องเนาะหรือว่าอยากโทรสอบถามนำอันยิมสู่ผู้เว้าแวบๆในแต่ละมื้อเออกล้าได้พี่น้องเอ้ยอันยิมสู่ก็สิแนะนำให้เนาะ ไปฮอดผู้แล้วก็เห็นโลดไปห้างสบายดีช็อปหรือว่าบริษัทกิจหุ่งเฮืองพี่น้องเอ้ย เอาบาดนี้อย่าเว้าหลายมื้ออื่นพูนวันศีลเนาะยิมซูเนาะ <laughs> อย่าเทศอย่าเทศมื้อนี้เปิดเพลงมื้อวานนี้ก็ติดหนี้เพิ่นจักเพลงอีสังติดหนี้เพิ่นเอามื้อนี้เอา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  น้องสาวแสงจันทร์พันมาลาขึ้นห้านขึ้นเวที ฮักเก่าลาก่อนเพิ่นว่า สบายดีเด้อ สวัสดีแก้วตา สมบัติอุทธร <laughs> สวัสดีวาด และก็สบายดีอ้าย สวรรค์สัญญาฮัก อ่านตามชื่อเฟซเพิ่น
ลา ก่อนลาแล้วได้ วันนี้เป็นวันจำใจ ลาสายเข้าห้องหอป่า ลำบากขัดสน
จังน้อยสิอ่านให้ สามเรื่องสี่
หม่นมองควรทาง มีหักครั้งเดียวก็ห่าง น้องนางต้องขออภัย บุญ เก่าเฮาสร้างมาน้อยแต่กรรมซ้ำลายเลิศลอย มันคอยกันกลางทางไป พ่อแม่น้องนั้น
ผู้ใดอยากฟังเพลงใดอยากฟังลำใด
ไม่ขึ้น
ก็อย่าลืมขอกันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ
หาเงินใส่
<laughs> จังหน่อยสิอ่านให้สิเปิดให้อีกพร้อม
มอบ
เนาะดีเจบีบ
น้องีเป็นพัน
คนงามประจำบริษัท
คิดถึงสาย เอาเฟซของอายมา ภาพเก่าอายนั้น ยังยิ้ม
ขอเพลงแน่ได้ได้ได้เพลงหยัง
อยู่ แม่ ลา
มื้อนี้จัดให้เต็มที่
อยากยืนค่ำคืน
<laughs>
ยืนส่องเดือนดาวหน้าผา หัวใจน้องมันขมา ภาวะแรงแรงลม ลม ลา หัก ที่ฮักสะบัด อย่าได้จงเวรกรรมกัน สาไม่ฮักมันสุขสม
อืม อ้ายสินุสร
พ่อแม่
โทรมาแล้วบาดนี้
น้องกันฮัก
<laughs> รับบ่ได้เด้ออ้ายเด้อเข้ามาเบิ่งทางอ่าไลฟ์สดนี่ก็ได้
อายผู้คืนคม
เอานักร้องดัง
ไปลาทมดี
มาเข้าห้องอัดมื้อนี้
นอดา
ขอบใจเด้อสำหรับ ผู้ที่แชร์ให้ เอ้า ดีเจบีบีเพิ่นขอเพลงแหน่พัดมิตรจิลี่ พัดบ่ที่บ่พิมพ์ต่อ
คิดถึงสาย เอาเฟซของอายมา ภาพเก่าอายนั้น ยังยิ้มอยู่ทุกเวลา อยากยืนคนคืน ยืนส่องเดินดาวดาภา
สบายดี บ่าวมอดดี้
ว่าใจน้องมันขมา ภาวะแรงแรงลม ลม ลา หักที่หักสะบัด อย่าได้จงเว้นกรรมกัน สาไม่หักมันสุขสม เพื่อพ่อแม่นั้น น้องกันหาความละบม สงสารอายผู้คืนคม หนีไปลาทมเดียวดาย
เจ้าจบกันไปอีกมวยผลงานเพลงที่ฝาตอนอมพิมพ์บัวสงัดแต่ละหม่องแต่ละบอน นั่นเพิ่นว่า อายุมันสู่พางงอีกแล้วมวยผลงานเพลงแปลอีหยังอีกบาทนี้ <laughs> เออบางกูบางคนก็ยังบ่เข้าใจว่ามวยผลงานเพลงแปลอีหยัง เนาะมวยผลงานเพลงกับแปลว่าหนึ่งผลงานเพลงหนึ่งก็แปลว่ามวย สองแปลว่าบาร์ สามแปลว่าไป เออไปบ่แม่นบ่แม่นไปอันน่ะ <laughs> อันนั้นใดบ่แม่นไปเฮาไปเด้ก็คือไปก็คือสามนี่แหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ ซึ่งจบกันไป หนึ่งผลงานเพลงกับอ่าผลงานเพลงฮักเก่าลาก่อนพี่น้องเอ่ย จากอ่าผลงานเพลงของน้องสาวแสงจันทร์พันมาลาเอามาฝากมาตอนให้มีนักเพลงเพลงแฟนรายการได้รับฟัง เนาะ เมื่อก่อนก็เป็นอ่าลาก่อนฮักเก่าเออซึ่งเป็นผลงานเพลงของยาอ้ายศินสรไสสัมพันธ์เพิ่นมาฮ้องกะบ่ธรรมดาเพลงนี้ก็ดังตะเลิดเติดเติง <laughs> ในแต่สมัยตะกี้ปัจจุบันนี้น้องสาวแสงจันทร์เพิ่นว่าขอดังนำเพิ่นแน่เลยเอามาฮ้องเป็นฉบับผู้หญิงเนาะจากปลายปากกาของอาจารย์ดอกเพชรเด่นจำพร เออเป็นทั้งอาจารย์ของยิบุญชูเป็นทั้งพ่ออีกผู้หนึ่งเพิ่นนี่แล้วอันยิบุญชูจึงมีวันนี้ก็มีเพิ่นนี่แล้วเนาะถ้าบ่มีเพิ่นก็ บ่ฮู้ว่าสิฮอดจุดนี้หรือบ่อันยิบุญชูก็ได้ <laughs> เออเอาช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยกด Subscribe พิมพ์ใน ช่อง YouTube มีพิมพ์คำว่าฮักเก่าลาก่อนเออบ่ว่าแต่ภาษาลาวหรือภาษาเพื่อนบ้านก็มีหรือว่าอยากพิมพ์หาชื่อนักฮ้องก็ได้ แสงจันทร์พันมะลาเห็นคือกัน ผู้ใด มีการมีงานอยากเอิ้นใส่เอิ้นหาเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยติดต่อหาเพิ่นโดยตรงโลดเออ อ่าไปได้เบิดบ่ว่าแต่เป็นงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานได้ลูกไผ่มานลูกเขยหรือว่างานอีสังก็แล้วแต่ขอแต่ฮอดเพิ่นว่าไปได้เบิด <laughs> เว้าถือคอห้องให้ฟรีอีกนั้นบ่ว่าธรรมดา <laughs> เอาบัดนี้เฮามาทักทายทางอ่า Facebook Live กสกร มาอ่านกับอ่ามีนักเพลงแฟนรายการที่ขอทาง Facebook Live กสกร อาจารย์ละมอนเพิ่นว่าสบายดีอายิมุนชูเจ้าสบายดีขอเพลงหน่อยเด้อสาวสามเลียงสี่เจ้าเจ้า จังหน่อยจัดให้เนาะ และก็ เพลง เพลงอีหยัง สาวบีบีขอ คือบ่เห็นขึ้นบาดนี้ <laughs> เจ้าเจ้ามีอ้ายกระแตบ่มาฮอดมาถึงแล้วเพิ่นว่าท่าอยู่เด้อเดี๋ยวนี้ <laughs> เจ้าจังหน่อยเนาะ เอ้าผู้ใดอยากขอเพลงใดอยากฟังเพลงใดอยากฟังลำใดก็อย่าลืมติดต่อพัวพันหายิมสู่ได้กับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด เนาะพี่น้องเนาะ เออเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์เดียวเป็นอะไรมีนักแฟนเพลงแฟนรายการทางอ่า บ้านปะขะบ้านสมปอยมื้อนี้ก็คือสิมิดเงียบแท้ <laughs> และพี่น้องทางหัวเมืองเหนือหัวเมืองใต้ทางนี้ก็คือกันเออ ก็บ่เห็นบ่เห็นโทรหาเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็คือเก่าคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเพิ่นว่า <laughs> เจ้า มีทั้งอ่า ประธานบริษัทเพิ่นว่ามากินข้าวอยู่บริษัทเด้อยิ้มสู้เด้อ <laughs> เจ้าได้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 อันนี้ก็คือเม่นมาทาง Facebook Live เนาะพี่น้องเนาะ เอาบัดนี้ บ่เว้าหยังหลาย จัดตามคำฮ้องจัดตามคำขอกันซะก่อน จักหน่อยเพิ่นสิว่าวันศีลอีกแล้วมีแต่เทศมีแต่เทศ <laughs> บ่เปิดเพลงให้ฟังจักเทื่อเอ้าเช้าสามแลงสี่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่แล้วนังห้องค่อยขึ้นแล้วแม่ มื้อนี้ขอได้เด้อขอได้เด้อ สาวงามเมืองลาวงามเมืองลาวเหรอวะ <laughs> ดีเจเพวา มีแต่ดีเจแหละ เบิ่งกันเองนี่แหละเฮา <laughs> ขอบใจเด้อที่อาณากดแชร์ให้เด้อ
บ่นอ อ้ายขอแน่เด้อคนดี เศร้าสามแลงสี คนดีสิได้บ่ ลา อ้ายฮักอีหลี
นักฮ้องยังเมาอยู่
ดวงนี้ สมาทาน ที่หาบได้บ่คน
ขอบใจเด้อว่าเด้อที่แชร์ให้
กะสามแลงเก้าสี่ หากเจ้า
เคยได้เว้าแวบๆเว้าจมเว้าแวบๆแต่ไม่บ่ได้ปิด
บอกจากใจ น้องสิพอ ไว้ ในใจอายคิดหากเจ้า ที่เอา
ผู้ว่ามาแล้วบ่
ถ้าดองคำแพงอาย
คันบ่มานี่ไหมได้
สูงเพียงฟ้าอายก็สู้ไหว ว่าแต่สาวไว้หาบได้อยู่ดี เก้าสามแลงสี่ คนดีหาบได้บ่ลา หอมแก้มดอกว่า ไทยให้ใจนาอายสู้บ่ยา เรียกบ้านเรียกเฮือน ถ้าได้ควันเฮือนอายสู้บ่ถอย งานหลายหรือว่างานน้อย
เชื่อรถว่าโอ้ยกำลังหวัง สา
สิได้บ่นา การดา สิได้อยู่ที่ เจ้ากะสามแล
ไอ้กะเต้เอ้ยถ่าอยู่เฮือนเด้อ
หอมแก้มคนดี
<laughs> แล้วสิแล่นไปหา เคยใต้ไผเหนือเพิ่นโอเคหาก็เห็น <laughs> จักหน่อยจัดให้
เวียกยังยังอายก็ ย่าน ได้หอมนงคานเศร้าสามแล
สาวงามเมืองลาว
งสี
สาวงามเมืองลาว งาแสงอำพร คันระบบนี้ต้องแม่นงาแสงอำพรแหละ <laughs> หิวข้าวยะ
เศร้าสามแลงสี
<laughs> หิวข้าวว่าซั่น
คนด
คนดีี
งับได้
ฮับได้บ่ล่ะ
หอมแก้มดอกว่า
แก้มดอกฟ้า
ไทยให้ใจนาอายสู่บ่ยานเวียกบ้านเวียกเฮือนถ้าได้คนเฮือนอายสู้บ่ตอยงานหลายหรือว่างานน้อยเสื้อโลดว่าง้อยกำลังมันสา สิได้บ่นาการดาสิได้อยู่ที่เศร้ากะสามแลงกะสีหอมแก้มคนดีก่อนไปเหตุงาน
ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม
ถ้าได้ กราบเจ้า
คอมเมนต์มาเล่นนำแหน่เด้อ
สิหอมสู่เศร้าสู่แลงนง
บ่อยากขอเพลงก็เม้นลิ้นซื่อๆก็ได้
เจ้ายังอายกับบ่ยาก
หรือแชร์ให้ก็ได้ ขอบใจเด้อผู้ว่าแชร์ให้เด้อ
สามแลงสี
ดาวเบิ่งคนหลายเนาะ <laughs> คนเบิ่งหลายเนาะ บ่ได้หลาย <laughs> เก้าคนพู้ <laughs> เจ้าก็จัดโปรโมชันให้แฟนเพลงฮ้องสด เจ้า เจ้า จบกันไปอีกหนึ่งผลงานเพลงที่ฝากต้อนอมพิมพ์ปวดสงัดแต่ละหม่องแต่ละบ่อน เออ กับผลงานเพลงเศร้าสามแลงสี่เพิ่นว่าไหวอยู่บ่น้อ <laughs> เป็นจั่งใดดีเจแพรว่าไหวอยู่บ่เศร้าสามแลงสี่นี่เนาะ ถ้าว่าไหว เออ จึงสิแนะนำผู้บ่าวให้ <laughs> เนาะ เจ้า ซึ่งเป็นผลงานเพลงของยาอ้ายบัวลาเพชรทาแค่นะพี่น้องเนาะ เออ เอามาฝากมาตอนให้มีนักแฟนเพลงแฟนรายการได้รับฟัง บ่ว่าทาง อ่า วิทยุกระจายเสียง หนึ่งร้อยจุดเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ แขวงสะหวันนะเขต เออ หรือว่าทาง Facebook Live ของอายีบุญชูที่กำลังไลฟ์สดอยู่ในนี้ หรือว่าทั้งเพจ เอ่อ วิทยุกระจายเสียงแขวงสะหวันนะเขตก็ไลฟ์คือกัน ถ้าฟังทางนั้นก็ได้ยินแต่เสียง ถ้าว่าฟังทางยีบุญชูนี่เห็นทางหน้า <laughs> ผู้เกือบหล่อนี่เนาะ เนาะ ดีเจไพวาเนาะ เอาบัดนี้มาฮอดนี้ก็ยังอยู่กับอาหารเสริมเพื่อสุขภาพสุดยอดสมุนไพรเจเหิบคือเก่าคือเดิมนี่แล้วบัดนี้อายุบุญชูสิเอามาเว้าคืนเออญาติมีนักเป็นเพลงแฟนรายการลืมจังหน่อยจึงสิมาตอบคอมเมนต์กันซะก่อนผู้ที่ขอเพลงหรือว่าบ่ขอเพลงก็สิตอบเบิด <laughs> อันนี้มาอ่าบอกอ่าสิ่งดีๆมีประโยชน์เนาะผู้ใดมีปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นต้นแม่นปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวตาเป็นนงเว้นแจ้งหน้ามืดตามัวเป็นตาฟางเป็นริดสีดวงทวารเป็นหอบเป็นหืดเป็นตันทรงความดันเบาหวานเออหลากหลายพยาธิหลากหลายโรคเป็นต้นแม่นอ่าเป็นตันทรงบ่มึนซาไปตามตีนตามมือยิ้มชูโอ้ยไปไสมาไสก็บ่สะดวกบ่สบายต้องดึงนั่นต้องจ้องนี่กว่าสิลุกได้กว่าสิย่างได้เออคิดเห็นอ่าความเจ็บความปวดเวลาคือสมัยเรียนมหาลัยตะกี้เตะบานแล้วก็อ่าตีนขลุยบ่มันเจ็บมันปวดมันก็แบ บนี้แล้วย่างไปไสก็บ่ได้เอออันนี้ก็คือกันเจ็บปวดนี่โอ้ยมันทรมานพี่น้องเอ้ยกินข้าวก็บ่แซ่บนอนก็บ่หลับจังซี่นอนบ่แซ่บนอนบ่แจ๊บนอนบ่อิ่มอืมเป็นจังได๋อ่าว่านอนบ่แซ่บ <laughs> กินบ่อันนี้มันสู้บ่ได้กินแต่ว่านอนบ่แซ่บก็คือนอนบ่หลับนี่แล้วนอนน้อยว่าซั่นซะเออยังบ่ทันฮอดอ่าโมงตื่นเพิ่นก็ตื่นก่อนเวลาอยากหลับก็ยังบ่หลับเออนอนแนวใดก็บ่หลับมีแนวขบมีแนวแหนอยู่ในแต่ละมื้อเฮ็ดจังไดในแต่ละมื้อก็เจ็บออดๆแอดๆเออนอนก็บ่หลับไปไสมาไสก็บ่สะดวกบ่สบายใส่แต่เวียกเอ่อใส่เวียกใส่งานใส่แต่ลูกแต่หลานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ได้เออใส่ลูกใส่ลูกใส่หลานหลายเด็กน้อยเพิ่นก็ฮ้าย <laughs> เนาะเออก็บ่ได้ติเพิ่นเพิ่นเด็กน้อยก็บ่ฮู้เออผู้เฒ่าก็เฮ็ดแนวใดเจ็บเจ็บปวดออดๆแอดๆอยู่นี่นี่แล้วเนาะถ้าว่าเป็นแบบนั้นก็อย่าลืมอาหารเสริมเพื่อสุขภาพสุดยอดสมุนไพรเจเหิบเนาะเป็นสมุนไพรที่สกัดจากธรรมชาติพี่น้องเอ่ยบ่ว่าจะเป็นบัตรขาวทองบ่เบต้ากลูเคนนั่นเพิ่นว่าอีหยังบัตรขาวทองอันนี้บุญชู <laughs> บัตรโทรศัพท์บ่มันบ่แม่น <laughs> บัตรขาวทองก็แปลว่าผักขาวทองอืมบัตรก็แปลว่าผักนี่แหล้วเนาะเบต้ากลูเคนเห็ดลิ้นจือหรือว่าเตรียกึงเออภาษาบรูว่าเตรียกึงนอกจากนั้นก็แม่นอ่าสะแล้วภาษาลาวกลางเฮาว่ามะขามป้อมหั้นแหล้วเนาะและหมากสมโมบซาเขียวหมากเล่นหมากเล่นก็มีแนวแปลบ่ภาษาญี่ปุ่นชูเว้าแนวใดหมากเล่นก็ไปวางกึ่งกลิ้งและก็มะขามป้อมก็ไปว่าสาแล้ว <laughs> เนาะบ่แม่นอันน่ะรถอันน่ะเซเรลใดเอออันนี้ซาเลวเนาะพี่น้องเนาะ นอกจากนั้นก็จะแม่นโสมโคอินไซคิวเทนและอื่นๆอีกหลายกว่าสิบชนิดเอามาฮบรวมไว้ในเม็ดแคปซูลของอาหารเสริมเพื่อสุขภาพสุดยอดสมุนไพรเจเหิบเนาะ เพิ่นว่ามันแม่นแท้บ่ยิบุญสู้เออเว้าแวบๆแวบๆในแต่ละมื้อมันดีแท้บ่เออดีแท้แน่นอนเออรับประกันว่าเห็นผลไวภายในหนึ่งกล่องทำอิฐเนาะ เอาบัดนี้มาฟังเสียงจริงประสบการณ์จริงจากผู้รับประทานอาหารเสริมเพื่อสุขภาพสุดยอดสมุนไพรเจเหิบกันสักก่อนเนาะ
ประทานสุดยอดสมุนไพรเจเฮิร์บ
ลายแหล้วหมดแปดกล่องเลยว่าดีเติมมาแล้วเป็นลิตรดวงกระเพาะลำไส้ แต่ว่าลิตรดวงนี่ ต่อไปผ่าตัดมาหลังจากผ่าตัดมาแล้วมันก็ยังถ่ายบ่สะดวกแล้วก็เลย
สบายดีเด้อสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่
ได้ยินเขาเจ้าว่าเจเฮิบนี่มันถ่ายสะดวกแล้วก็ซื้อมากิน มากินเลยครับ มันถ่ายสะดวกแล้วมันก็บ่เมื่อยนะพอมันเป็นเบาหวานนำแหน่แต่เก่านะเฮาเมื่อยเฮาถ่ายยากแล้วเฮาเมื่อยบัดนี้เลยถ่ายก็สะดวกเมื่อยก็บ่เมื่อยเฮาเฮ็ดเวียกหยังก็
ไปกินมาทุกเช้ามาไว้อันก็เจ็บแอวนอนก็รับคือเรื่องแม่ก็พาจะมากินยาก็เป็นแม่เองชอบพูดหรือบ่เจ็บบ่ปวดในใช้เรื่อง
เป็นหยัง
ปกติแม่อยากไปวัดก็ไปบ่ได้เลยตอนนี้ฮะแม่ก็ปวดอยู่ห้องหมอทานหมอที่หมอนะโอ้ยคืนหาร้อยตาย
ตั้งใจตั้งใจบางทีสิมีทิปให้ อ่ะขอบใจก่อนล่วงหน้าเด้อ ที่เอากันทิปให้
กัน
แล้วแม่มากินเบิดกองหนึ่งเบิดหาแพงแม่ก็ปวดเจ้าเจ้ามือชื่อนั่นสองร้อยหาเดือน
ก็คือว่าลงอยู่เดะเนาะแม่เนาะ
เมื่อยแม่ก็บ่เมื่อยเดือน
เออเดี๋ยวนี้กินแล้วมันก็แต่ที่สามเลยก็ย่างได้ไปเป็นเลยนี่แต่ว่าการเจ็บหรือการบีบกันนั้นก็มีที่ก็ก็เป็นบีบในตัวในตัว
โอ้ แต่ก่อนนี้ต้องได้บีบในตัวในตัวจั่งได้นอนบ่
เออเออจังแน่นอนคันวันบ่บีบก็นอนบ่ได้ปวดก็แห้งรีบก็บ่ได้พอนอนบ่หลับนะ
โดย
เออแต่ว่ากินหมดกล่องหนึ่ง